หนึ่งพันบาทเดี๋ยวใส่ที่ตู้เลยครับ อ่า ส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่ง จะได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์หมู่คณะสงฆ์ คณะสี่และก็คณะสิบสาม และส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น พระป่าสมทบ ไปยังสามวัด ถ้าปัจจัยเหลือนะถ้าไม่เหลือก็ ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้มีญาติโยมมาร่วมบุญกันนะท่านใดที่จะมาร่วมบุญก็ขอเชิญนะ ด้วยจิตที่เลื่อมใสด้วยใจที่ศรัทธาก็มาร่วมบุญกัน นะ เพราะว่าการเททองหล่อพระก็ไม่ได้มีง่ายๆเนาะ นอกจากก็มีเจ้าศรัทธาใหญ่ๆ เจ้าศรัทธาที่ท่าน รวบรวมจตุปัจจัยเป็นเจ้าภาพหลัก จากนั้นก็มีเจ้าภาพรอง
เททองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ
มาร่วมด้วยช่วยกันนะ การเททองหล่อพระก็ถือว่ามีอานิสงส์ นะ พระสามองค์นี้ก็ อยู่ในอุโบสถ นะได้ทราบว่าบ้านใหม่พัฒนานี้ก็อุโบสถเสร็จแล้ว วัดบ้านปอกอุโบสถเสร็จแล้ว แต่เหลือวัดดงพระเจ้าที่กำลังขึ้นฐานอยู่ วางศิลาฤกษ์ไปเมื่อปีที่แล้ว